กาแฟถือเป็นเครื่องดื่มที่หลายคนเลือกดื่ม เพื่อมอบความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า แก้ง่วงนอนในตอนเช้าเพื่อรับการทำงานในวันใหม่ แต่ก็มีการส่งต่อข้อมูลกันในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าเอาเข้าจริงๆ เราไม่ควรจะดื่มกาแฟในตอนเช้า จึงเกิดคำถามขึ้นมาว่า เรื่องนี้ข้อมูลนี้จริงหรือไม่ บางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าห้ามดื่มกาแฟตอนเช้า เพราะฮอร์โมนคอร์ติซอลที่ช่วยรับมือกับความเครียด จะถูกผลิตออกมามากในตอนเช้า ถ้าเกิดว่าเรากินกาแฟเข้าไป ก็จะไปยับยั้งการผลิตคอร์ติซอล แล้วจะส่งผลทำให้เครียดได้ง่ายขึ้น อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอธิบายค่ะ ว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลนั้นถือเป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาเมื่อร่างกายของเราได้รับรู้ถึงความเครียด แล้วถ้าเกิดมีปริมาณมาก มันก็จะไปยับยั้งการทำงานของสมอง ทำให้เมตาบอลิซึมในร่างกายช้าลง กล้ามเนื้อสลายตัว แล้วส่งผลทำให้มีความดันโลหิตที่สูงขึ้น บางคนจึงเรียกว่าเป็นฮอร์โมนความเครียดแต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นฮอร์โมนที่ช่วยทำให้ร่างกายรับมือกับความเครียดแต่อย่างใดนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดอยากจะให้ร่างกายผ่อนคลายจากความเครียดได้ไวๆ เราก็ต้องลดปริมาณฮอร์โมนคอร์ติซอลลง ในกาแฟที่มีคาเฟอีน คาเฟอีนไม่ได้ยับยั้งการหลั่งคอร์ติซอลค่ะ แต่จะไปกระตุ้นการหลั่งให้มากขึ้น ดังนั้นการดื่มกาแฟในช่วงที่ร่างกายมีฮอร์โมนคอร์ติซอลหลั่งออกมาสูงนั้น ก็จะยิ่งเพิ่มความเครียดให้กับร่างกายขึ้นไปอีก แบบนี้เราควรจะดื่มกาแฟช่วงเวลาไหนถึงจะเหมาะสมที่สุด ในตอนเช้าหลังจากที่ตื่นนอน ถ้าเกิดเป็นคนตื่นเช้าประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ หกโมงครึ่ง ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลก็จะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆหลังตื่นนอน ไปจนถึงช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา และ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะดังนั้นถ้าเกิดอยากดื่มกาแฟให้เหมาะสม เราก็ควรต้องหลีกเลี่ยงช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ แล้วเลือกดื่มกาแฟตอนเช้าก่อน แปดนาฬิกา ตอนสายๆก็ดื่มก่อนเที่ยง ส่วนตอนบ่ายๆก็ดื่มสักประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสาม อันนี้ก็สามารถที่จะดื่มได้ แต่ว่าการดื่มกาแฟตอนบ่ายๆก็ต้องระมัดระวัง ไม่แนะนำให้ดื่มหลังเวลา สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็น เนื่องจากฤทธิ์ของคาเฟอีนนั้นอยู่ได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมงค่ะ อาจจะตกค้างไปจนถึงกลางคืน แล้วส่งผลทำให้นอนไม่หลับได้ แต่ละคนจะมีการตอบสนองต่อคาเฟอีนในกาแฟที่แตกต่างกันไม่เหมือนกัน บางคนดื่มกาแฟแก้วเดียว ตาค้างไปจนถึงตอนกลางคืนเลยค่ะ บางคนดื่มไปสามแก้วแล้วก็ยังไม่รู้สึกอะไร เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ร่างกายของตัวเองไปด้วยการค่อยๆลองดื่มทีละเล็กทีละน้อย ค่อยๆเพิ่มปริมาณและความเข้มข้น จนกว่าจะได้สูตรและปริมาณที่คิดว่าร่างกายของตัวเราเองรับได้แต่ถ้าเกิดว่าร่างกายมีประสาทสัมผัสไวต่อคาเฟอีนมากเกินไป แต่อยากจะดื่มเครื่องดื่มที่ทำให้กระปรี้กระเปร่า ก็อาจจะลองเป็นเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟเล็กน้อยอย่างชาก็ได้นะคะ หลายคนอาจจะเคยสังเกตว่าผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักหรือยาระบายถ่ายท้องสำหรับคนที่มีอาการท้องผูกมักจะมาในรูปแบบของกาแฟสำเร็จรูป บางคนก็บอกว่าดื่มกาแฟยังไงก็ต้องถ่ายอยู่แล้ว แค่กาแฟธรรมดานี่แหละ ไม่ต้องใส่สมุนไพรมะขามแขกหรืออะไรทั้งนั้น แต่กับบางคนดื่มกาแฟแล้วไม่ได้มีอาการอะไรใดๆทั้งสิ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ นายแพทย์พิรัตน์โลกาพัฒนาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาอายุรศาสตร์ หรือหมอแมว เจ้าของ Facebook Page ความรู้สนุกสนุกแบบหมอแมวอธิบายค่ะว่ากาแฟและคาเฟอีนจะมีฤทธิ์กระตุ้นตัวรับมัสคารินิก กระตุ้นให้ลำไส้เกิดการบีบตัว นอกจากนี้การดื่มน้ำหรือกาแฟในปริมาณมาก นั่นคือสามแก้วขึ้นไป ก็จะทำให้กระเพาะยืดตัว กระตุ้น gastrocolic reflex ซึ่งนำไปสู่การถ่ายอย่างหมดไส้หมดพุงได้เลยแต่อย่างไรก็ตามกรณีนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเป็นคนที่ไม่เคยดื่มกาแฟมาก่อน หรือนานๆดื่มกาแฟที ไม่ได้ดื่มกาแฟเป็นประจำ ดังนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยจะได้ดื่มกาแฟก็อย่าดื่มกาแฟเป็นจำนวนมากนะคะ เพราะนอกจากจะเสี่ยงต่ออาการท้องเสียแล้ว ก็ยังอาจโดนฤทธิ์ของคาเฟอีนเข้าไปได้ เช่น ใจสั่นหัวใจเต้นเร็ว นอนไม่หลับ วิตกกังวล ปวดศีรษะ หรือบางคนอาจจะแพ้คาเฟอีน เช่น ริมฝีปาก หรือลิ้นบวม ผื่นขึ้น หากมีอาการรุนแรงก็อาจจะถึงขั้นหน้าบวม หายใจไม่ออก คลื่นไส้อาเจียน และเวียนศีรษะได้เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเคล็ดลับสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ดื่มกาแฟ แต่อยากจะดื่มเพื่อแก้ง่วง หรืออยากดื่มเพื่อที่จะลิ้มรสชาติ ก็ควรต้องเลือกดื่มกาแฟในสูตรที่ไม่เข้มข้นมาก อาจจะเริ่มจากกาแฟลาเต้ มอคค่า หรือสั่งบาริสต้าให้ลดปริมาณกาแฟลง และอย่าดื่มเกินหนึ่งแก้วในครั้งเดียวนะคะ ตลอดทั้งวันดื่มไม่เกินสามแก้ว แล้วใช้วิธีค่อยๆจิบทีละนิด ไม่ดื่มแบบรวดเดียวหมดหรืออาจจะหาอาหารมากินระหว่างการดื่มกาแฟไปด้วยก็ได้ จะช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมคาเฟอีนได้ช้าลงค่ะ ถึงแม้ว่ากาแฟจะเป็นเครื่องดื่มที่คนวัยเรียน และคนวัยทำงานชื่นชอบ หรือต้องดื่มเป็นประจำ เนื่องจากเป็นเครื่องดื่มที่ช่วยทำให้เกิดการตื่นตัว รู้สึกกระปรี้กระเปร่า แต่เครื่องดื่มชนิดนี้ก็ให้โทษต่อร่างกายได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคบางชนิดดังนี้ค่ะโรคนอนไม่หลับ ตามที่ทราบกันดีนะคะว่ากาแฟคือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน มีส่วนทำให้ร่างกายของเราเกิดการตื่นตัวค่ะ ดังนั้นใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการนอนไม่หลับเรื้อรัง หรือเป็นโรคนอนไม่หลับอยู่เดิมแล้ว ควรที่จะต้องหลีกเลี่ยงการดื่มจะดีที่สุด โดยเฉพาะในช่วงเวลาบ่ายสองเป็นต้นไปโรคความดันโลหิตสูง เนื่องจากกาแฟจะมีทั้งคาเฟอีนและสารในกลุ่มไดเทอร์พีน ซึ่งสารทั้งสองชนิดนี้จะมีฤทธิ์ในการเพิ่มการทำงานของหัวใจจึงทำให้หลอดเลือดเกิดการหดตัว ส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ ดังนั้นไม่แนะนำให้ดื่มในกลุ่มคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง โดยเฉพาะที่ไม่สามารถควบคุมอาการได้ โรคต้อหิน เนื่องจากคาเฟอีนมีผลต่อการทำให้ความดันที่ตาสูงขึ้นได้ ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคต้อหิน จึงควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ รวมทั้งเครื่องดื่มที่มีสารคาเฟอีน เพื่อไม่ให้อาการของโรคต้อหินแย่ลงค่ะ โรคกระดูกพรุน คาเฟอีนคือสารที่มีฤทธิ์ในการขับแคลเซียมออกจากร่างกาย ดังนั้นจึงมีโอกาสทำให้ความหนาแน่นของแร่ธาตุในกระดูกลดน้อยลงตามไปด้วยกาแฟจึงมีโอกาสทำให้ผู้ที่เป็นโรคกระดูกพรุนมีอาการที่รุนแรงยิ่งขึ้นได้นั่นเองค่ะ โรคไขมันในเลือดสูง ในกาแฟมีสารที่อยู่ในกลุ่มไดเทอร์พีน ซึ่งสารที่ว่านี้จะมีผลต่อการทำให้คอเลสเตอรอลโดยรวมและไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้น ดังนั้นผู้ที่เป็นโรคไขมันในเลือดสูง จึงควรต้องหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ เนื่องจากฤทธิ์ของกาแฟอาจทำให้ร่างกายไม่สามารถควบคุมระดับไขมันในเลือดได้ดีพอสมควร ผู้ที่กำลังตั้งครรภ์ ในกลุ่มของผู้ที่กำลังตั้งครรภ์นั้น ควรต้องงดกาแฟโดยเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะกาแฟเป็นตัวการที่จะไปดึงแคลเซียมออกจากร่างกายของคุณแม่ แล้วส่งผลต่อทารกในครรภ์ที่มีความต้องการแคลเซียม เพื่อนำไปสร้างกระดูกได้ นอกจากนี้กาแฟก็ยังมีฤทธิ์ทำให้ทารกในครรภ์มีน้ำหนักตัวที่ต่ำกว่าเกณฑ์อีกด้วย รวมถึงเสี่ยงทำให้คลอดก่อนกำหนดได้อีกต่างหากค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ